สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับหนุ่มอุดรบ่าวหนองบัวคือเก่าครับเลาะทุ่งยามแลงพี่น้องหลังจาก เสร็จจากงานเพิ่งเลิกงานมาพี่น้องก็เลย ลงมา เลาะเบิ่งน้ำเบิ่งใน อากาศก็แล่ฝนจะตกอยู่พี่น้อง เบิ่งขั้นถอนแท้ ขาดบ่ขาดที่ได้อัดไว้พี่น้อง นี่ครับบรรยากาศยามแลงของ ซะนะ ของเก่าคือเก่าแล้วพี่น้อง ชีวิตประจำวันของผม ก็อยู่กับน้ำ กับหน้า กับทงกับสวน เป็นกิจวัตรประจำวัน นี่แหละครับบรรยากาศท้องฟ้าก็เริ่มมืดแล้วพี่น้องเอ้ย ลมเย็นวีวีเสียงเขียดเสียงยังห้องแบบ นี่แหละครับสวรรค์บ้านนา นี่แหละครับมีน้ำมีหนองแล้วเขากำลังขึ้นกำลังงามพี่น้อง นี่ครับตอนแรงๆ ตะเวนกำลังตกดิน พ่อภูมิภูมิภู เสียงเขียดแสงเสียงเขียดเสียงยังห้อง นี่แหละครับบรรยากาศ แล้วมาทายพี่น้องในเบิงยามมื้อแลง เพิ่งเลิกงานมากันพี่น้องเสร็จจากงานทั้งอื่นก็เลยลงมาเบอะ มาเบิงมารอ พอดี ลุงกับป้ามันอาจสิมาลง ทางกันถอกกันแท้นะผมว่านี่ นี่แหละพี่น้อง การใช้ชีวิตการเป็นอยู่ยามมื้อแลง ตื่นเช้ามาค่อยสู้กันใหม่ โอ้ลุงเรามาถางคันแท้แล้วพี่น้องเอ้ย มาตัดหญ้าตัดหยังแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ มีแต่ผมละยุ่งยุ่งยากยากกับการกับงานอย่างอื่นอยู่ โอ้น้ำก็มีแล้วพี่น้องเอ้ยจักหน่อยสิได้มาใส่เบ็ดใส่กลางพี่น้องได้เบิ่งเพื่อนละนี่ จักหน่อยก็ได้ แล้วพี่น้องบรรยากาศยามมื้อแลง ค่ำๆตะเวนตกดิน ก็เลยถือโอกาสลงมา มึงมาถ่ายมาให้พี่น้องได้เบิ่งการเป็นอยู่ โอ้แต่เขางามดีพี่น้องเขางามงามนี่นี่ โอ้เสียงเขียดเสียงหยังก็ได้พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะบรรยากาศแบบไทบ้านพี่น้อง การเป็นอยู่แบบว่าต้องไป หาหยังให้มัน ปวดหัวพี่น้อง นี่แหละครับ อยู่แบบนี้ก็มีความสุขไปอีกอย่างนี่พี่น้องนี่ ลมเย็นๆเสียงเขียดฮ้องเสียงจิ้งหรีด ยามมื้อแลงพี่น้อง เลิกงานมาพอดีพี่น้องเลยลงมาเบิ่ง ลุงป้าเราก็มา ถางคันถกคันแท้เรียบร้อยแล้ว นี่แหละพี่น้องโอ้เขาก็งามพี่น้อง เขาก็งามงามดีนี่ กำลังเป็นก่อเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับส่วนหนึ่งนี่มันก็ พอได้อยู่ได้อยากได้กินนี่พี่น้องนี่ถ้ามาหาปูหาปลานี่ ผมก็ว่ามันก็เป็นที่ พอได้อยู่ ได้หาเด้ เจอเจ้าถิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเฮา เจ้าถิ่นเฝ้าหน้า ลุงเราลงมาไถมาถากแล้วพี่น้องเอ้ยคันแท้ นี่แหละครับพี่น้องวิถี ไทบ้านเฮา คนอีสาน การเป็นอยู่ ตรงนี้ก็คือความสุขล่ะพี่น้อง คือจัง ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยอยู่ไสมันก็บ่คืออยู่บ้านเฮา อยู่บ้านเฮาก็เป็น สวรรค์บ้านนา เป็น สิ่งที่เติมเต็มให้กับชีวิต เวลาเฮาเมื่อยเฮาท้อจากการจากงาน เฮาก็นึกถึงบ้านถึงซองตรงนั้นเฮาก็มีความสุขแล้วพี่น้อง นึกถึงผู้ รอคอยเฮา อยู่ทั้งบ้าน ถึงพ่อถึงแม่ ผู้เฒ่าผู้แก่ ที่เพิ่นรอคอยลูกหลาน กลับบ้านแต่ละปี แต่สำหรับผมแล้วก็ถือว่า โชคดีนะพี่น้อง ได้ใช้ชีวิตอยู่กับบ้านเจ้าของ อยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนา บ่ต้องไปดิ้นรนหยัง เหตุการณ์เหตุงานก็ก๊อกๆแก๊กๆอยู่แถวบ้านก็พอได้อยากได้ใช้ มันก็บ่ถือว่า จะ ลำบาก แสงก็เริ่มสิเบิดแล้วพี่น้องก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง ยามมื้อแลงตะเวนตกดินพอดีลมวีวีพี่น้องเอ้ย เสียงเขียดเสียงหยังก็ฮ้อง โอ้นี่ล่ะพี่น้องบรรยากาศ ยามแลงเนาะ นี่แหละครับชีวิตผู้คนมากมายในเมืองหลวงก็สู้ชีวิต อยู่ใน ชนบทบ้านนอกเฮาบ่ได้ดอก มันแตกต่างกันหลายแบบพี่น้องเอ้ยการเป็นอยู่การใช้ชีวิต กับความอบอุ่น นี่แหละครับ การอยู่ การดำรงชีวิต ผมว่าตรงนี้มันเป็นความสุขอีกแบบหนึ่ง ความสุขที่ หาอย่างที่ทดแทนบ่ได้พี่น้อง นี่เขาเอื้อนว่าสวรรค์บ้านนาพี่น้องสวรรค์บนดินตามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าล่ะว่าการที่เราใช้ชีวิตอยู่ไสก็แล้วแต่มันก็บ่มันก็บ่มีความ สบายความอบอุ่นคือจังอยู่ บ้านเจ้าของ แผ่นดินอีสาน เป็นลูกอีสานลูกข้าวเหนียว นี่แหละครับ การเป็นอยู่แบบ เรียบง่าย พอมีน้ำมากก็มีปลาแล้วพี่น้องมานี่ สิได้มาลงมาหาใส่เบ็ดใส่ก้างอยู่พี่น้องเอ้ย พอได้อยากได้กิน พอลดต้นทุนการจับจ่ายในแต่ละมื้อแต่ละเว้น นี่แหละครับการ เป็นอยู่ของผม กลางเว้นผมก็เฮ็ดงานอีกส่วนหนึ่ง เลิกงานมาแต่เว้นผมก็มาถ่ายพี่น้องเบิ่งถ้ามื้อใดเลิกค่ำเลิกมืดก็บ่ได้มาถ่าย คือจังมื้อนี้ก็เลิกมาก็ลงมาเก็บบรรยากาศยามแลง ให้พี่น้องได้เบิ่ง พ่อบ่เงียบบ่เหงาพี่น้อง กะหนุ่มอุดรก็ขอขอบคุณทุก กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ทุกๆการรับชม แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆการติดตาม ช่องผมอาจจะเป็นช่องน้อยๆก็ฝากไว้ จักช่องนะพี่น้อง สิ่งใดที่มันบ่ดีก็แนะแนวเข้ามาพี่น้องผมจะได้ปรับปรุงและแก้ไขให้มันดีขึ้นกว่านี้ นี่แหละครับบรรยากาศ ก็คลิปนี้ก็หนุ่มอุดรบ่าวหนองบัวก็ขอไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะแสงบ่มีแล้ว มืดละตะเวนเริ่มค่อยต่ำลงแล้วพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับหนุ่มอุดรบ่าวหนองบัวจะคนถือว่าเป็นลูกหลานคนอีสาน นี่แหละครับบรรยากาศสำหรับคลิปนี้แล้วผมกับหนุ่มอุดรบ่าวหนองบัวกะ สวัสดีครับ